ฟิลเลอร์คืออะไร ฉีดแล้วดีอย่างไร อันตรายหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบ โดยคุณหมอแชงค์จาก S Wealth Clinic
ผมหมอแชงค์นะครับนายแพทย์ภูวเนศ ศิรธรรมพิทักษ์ฟิลเลอร์ทุกวันนี้นะครับเป็น hyaluronic acid นะครับซึ่งเจ้าตัว hyaluronic acid เนี่ยเราจะใช้เข้าไปเติมเต็มในส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเช่นใบหน้าก็จะช่วยแก้เรื่องความหย่อนคล้อย ให้หน้าเนี่ยกลับมาดูเด็กหรืออ่อนเยาว์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่นิยมในวันนี้ในกลุ่มผู้ชายนะครับก็คือการเพิ่มขนาดของอวัยวะเพศชายหรือน้องชายนะครับให้มีทั้งขนาดความกว้างที่มากขึ้นแล้วก็ความยาวที่มากขึ้นครับซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณผู้ชายได้หลักการในการเพิ่มขนาดนะครับกับเรื่องของการแข็งตัวของอวัยวะเพศชายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับส่วนข้อดีนะครับที่เราใช้ฟิลเลอร์นะครับหรือ hyaluronic acid เนี่ยในการเติมขนาดของน้องชายนะครับก็คือ 1 คือที่คนเรา concern มากที่สุดคือมันไม่เน่านะครับแล้วก็มันปลอดภัย อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดไปเทียบกับวิธีอื่น เช่นเอาไขมันมาเติมเนี่ยการเติมฟิลเลอร์เนี่ยก็จะมีผิวสัมผัสนะครับความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติกว่าไขมันนะครับอีกอย่างนึงเนี่ยการเติมไขมันเนี่ยก็ต้องไปดูดไขมันจากส่วนอื่น ในร่างกายเรามาเติมนะครับก็มีโอกาสที่มันจะสลายได้ แล้วก็ผิวสัมผัสก็ไม่เป็นธรรมชาติ ขอให้คนไข้ไว้ใจได้เลยนะครับว่าที่เราเนี่ยเลือกผลิตภัณฑ์นะครับที่ผ่าน FDA แล้วก็มีอย.ไทยรับรองนะครับส่วนของคลินิกเราเนี่ยก็ผ่านมาตรฐานนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งให้ความปลอดภัยกับคนไข้เป็นหลักสำคัญอยู่แล้วนะครับส่วนตัวผมเองนะครับก็ผ่านการ training นะครับมาอย่างโดยตรงนะครับในการฉีดฟิลเลอร์ไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คนไข้ทุกคนนะครับสบายใจได้เลยนะครับในการมาเติมฟิลเลอร์ที่นี่ส่วนใครที่มีข้อสงสัยนะครับหรือมีคำถามนะครับสามารถติดต่อช่องทางตามนี้ได้เลยนะครับ